คือตอนนี้นะครับเรากำลังเจอเขาบ่นกันในห้องนะครับ
เคยมีการฟาร์มกันอื่น
ซึ่งตอนนี้ครับ เรากำลังเล่นฮอน คือตอนนี้ผมกำลังเล่นจัดอันแบบเอ้ยไม่ได้จัดอันดับดี matchmaking นะครับ หาตังค์นั่นแหละคือ
มาเล่นมันกูไม่ได้มาทำฟาร์ม
ซึ่งก็คือไอ้คนที่บ่นอยู่นี่ก็คือลิจินแนร์ครับคือคือเขาบอกเขาเป็นต่างด้าวนะครับ
มึงเล่นอะไรมึงเล่นฮอนเปล่า
ผมก็เลยบอกว่า
แล้วทำไมมึงไม่เล่นตัวฟางเรา
ผมผมขออัดคลิปได้ไหมเนี่ยเขาก็พูดนะครับ เราไปฟังเขาบ่นดีกว่าครับเนี่ย บ่นต่อเลยครับ
งูดีโฮม
นานเอาละเขาได้
อะไรกูชอบไอ้ฟางตาบอด แม่งมีแต่ฟาง
โอเคครับ เราก็ปล่อยเขาบ่นไปต่อเขาจะบ่นอะไรดูดิ เอ้ยมีการท้ากันหนึ่งหนึ่งไหม
เอาฟาโลเป็ดแล้ว
ทำไมเขาถึงพูดกันนี้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาไปด่ามีไอไอไอเนี่ยไอลิจินแนนไปด่ากันนะครับเนี่ย
เอออาจารย์
คือได้ไปด่าอูกี้ครับอูกี้ครับเขาด่ากันนะสองคนนี้เขาได้ด่ากันในเมื่อต้นเกมนะ เฮ้ยไม่มาบนกันเลยเหรอ
ช่วยกูทำไม ไม่ให้กูตายกูทำไม
ไอสัตว์เกือบตาย มาถึง
ไม่แจกหรอกกูเล่นเป็น รู้จักลูกพี่กูไหม พี่กูกำลังนั่งเล่นอยู่นี่
นั่น
มึงดูกู
เกือบตายครับ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
ตีเทียละทอก
วิ่งใส่มันดิ
เอาละตอนนี้เขากำลังบ่นกันอยู่ครับข้างล่างจะได้ไหม
มึงดูกูมึงดูกู ตัวทั้งนั้นฆ่ามันดิ เล่นเป็นไหมวะ
เอ้ยมีอะไรบ่นมามีอะไรบ่น้มา
ตาเอ ยไอ้ฟาง
มากูอัดคลิปอยู่มีอะไรบ่นมาเลย
ใช้ skill แค่ skill เดียวแม่งมานานลดไปซะเยอะเลย
ฮะไอ้เดียว ไอ้เหี้ย
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งไปดิ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รับรับ
คือตอนนี้นะเพื่อนรู้สึกเพื่อนผมนะเขาชื่อว่าแม็กเขาเขาเป็นเกย์เขาจะเข้ามาใน channel ผมนะคือตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ครับคุณแม็กครับ
เกย์พ่อมึงสิ
ผมอัดคลิปคนต่างด้าวอยู่ครับตอนนี้ครับ
อ๋อโทษโทษ ต่างต่างดาววัด
มันมาวิ่ง
ไปละไปละ
มาดูไหมครับคุณแม็กครับ
เลยมันมาวิ่งเลย
เอากับผมให้มันเลย
เฮ้ยดูดู
เดี๋ยวนอเปิดเลยไหม
ไหม
อ่าเรามารับชมชีวิตต่างดาวกันต่อนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นจากไหนวะ
เฮ้ยผู้คนคนรับ
ไอดีใหม่มึงแล้วเหรอ
มาทำที่อะไรบ้างมา
กูล็อกกูเก็บไปเรื่อย
ฮะมีอะไรจะพูดไหมครับคุณต่างดาวครับ โอ้ยเกือบตายเลย
ช่างเลยเหี้ยแม่งของเป็นกะลี
ๆกดนะครับ
เออต่างต่างดาวไปด่าเขากล่าวมีอะไรจะพูดไหมครับผม
เมา
มี
คลิปผมจะได้ยาวๆหน่อย
นี่เลยเมาดิเมาดิ
ต่างต่างต่างดาวใครใครด่าใคร
เออคือไอ้ลิจิแนนะเขาคือเขาคือเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องคือจะเหนือก็ไม่รู้จะอะไรนะจะอีสานก็ไม่แน่ใจน่าจะไม่ใช่นะรู้สึก
เอามันดีฟัง เอาฟาโลอะ ผมไม่ใช่คนต่างด้าวคนภาษา
แม่งบ่นบ่นยาวครับแล้วแม่งก็ด่ากันกากกากงานตัง
ภาษาพม่า
ดูกู
ต่างด้าวโหดเหรอต่างด้าวคิวได้เหรอ
ดูกู
ควายล้ากูหรอก
นั่นต่างด้าวลาดอ่าก็
ต่างด้าวโหดนะ
คือมีการลาดเกิดขึ้นนะผมก็คิดว่าไอ้ต่างด้าวนี่โหดนะ
มึงรู้จักกูนะลา ลาอะไรครับคุณฟัง
นะครับเอาละ
ผมไม่รู้จักลาด
คือเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะให้ชื่อไปในใต้คลิปนี้นะไอ้ต่างดาวเนี่ย
ผมรู้แต่เอาคิว รู้ไหมว่าเอาคิวยังไง
อ่าเอาคิวไงครับเอาคิวไง
เล่นโนแมดมึงปล่อยร่าง มึงปล่อยร่างแยกมึงไปตีเอามึงได้เลยตัวหนึ่งเลือดเหลือนิดเดียว
ไหนไหนไหน ไหน คนไหนวะ
ไอคนที่เล่นลีเจนแนร์แม็กมีมีโนแมดเหรอห้องเนี้ย
เออเออแป๊บ แป๊บนึงกูกำลังเข้าไป
โอ้โหเรวเรวนอก็เว้าจังเลยใจเย็นดิใจเย็นดิ skill หนึ่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอเรวนอ
ไหน ไม่
อ่า
ไม่ออนไปนะ
ไอ้เหี้ยมันจะเวลห้าอยู่แล้ว
แข่งได้บอ
เวลห้า
มึงมึงกับกูไหมใครเนี่ย
เฮ้ย นะ Master of arm
เออ อะไร
เฮ้ยเปิดดิ
กูต่อให้มึงเล่นฟาโลเลย
มันไม่เปิดอ่ะมันไหว
ก็กูให้มันเปิดเออกูเปิดก็ได้วันหลังเดี๋ยวกูเปิดแน่คราวนี้เรวนอ
กูจะเอาแอค อันเตอร์ ฟังทางจะหมดเร็วจังเนาะ
รีบรีบเวลไป
มันแน่นมันแน่นอกอ่ะมันแน่นอกมันแน่นอกไปละกูไปละกูจะปลอมพูด
ขอโทษนะกูด่ามึง
มัน
มึงจะโกรธกูนะ
เอาละครับตอนนี้เขาก็ได้
พูดอะไร
ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับ
หนมาเรื่อยๆนะครับ อ่าร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้นะครับ
ตันเลย
แล้วแต่มันจะตันเดี๋ยวกูเอาคืนบอกมัน
มีการ
พูดอะไรวะ
บ่นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยช่วยกูด้วยเรวนอ
เอามัน เอามันเอามันดิฟาง
ล้อเลียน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 
ฟางว่าไงฟาง
เออเรวนอเขาไม่ธรรมดาเอ้ยยืนบังว่ะ
ดีมากฟาง
เอายอดเยี่ยมอีกแล้ว
เอายอดเยี่ยมอีกแล้วคร
พอันะ
บ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
คุณคุณคุณฟางนี่ก็ผมเหมือนกันเนาะ ผมเพิ่งรู้นะ
ใครมายอดเยี่ยม
เนี่ยเขาโหน
ตันได้ไหม
ไปเลยเหมือนกัน
มึงโดนอันตีกูมึงไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เต็มหัวกันเลยทีเดียว
ฟาโลอาเตนะ
นั่นตันทีตันที
ระวังดูให้ดีๆ
โอ้โหวาร์ปมาแล้วด้วย บี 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 บี
เฮ้ยเฮ้ยใครตั้งห้องพูดภาษาอังกฤษวะ
ไม่ใช่ไม่รู้กูรู้แค่ว่าไอ้ต่างดาวเนี่ยตอนนี้เขา
ฟางก็เราเจ็บปากดิแดมหนีดิแดมยืนทำเหี้ยอะไร
ฟังเขาบ่นอ้าวตอนนี้เขาอ้าวไม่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 ต่างดาวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ ไอบอสทำอะไรไอบอส
กู
ไอบอสเงียบ
จากต่างบ้านหาไทยแล้วกูเริ่มว่าไทยเป็นแล้วนะ
บอสไม่ช็อต
นานก็เริ่มเข้าไทยไปแล้ว
แฮมเมอร์
เนี่ยแฮมเมอร์มันเอากู
นั่น ตกลงคุณจะต่างดาวหรือคุณจะไทยครับแล้วคุณจะอีสาน
กูแอคแล้ว
<laughs> ตอนนี้ต่างดาวเขาบอกเขาเริ่มเข้าไทยเป็นแล้วนะก็เราก็มาดูชีวิตต่างดาวกันต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยเกรียนวะไอ้สัตว์
โกไปเรามาเพราะว่าแม่กูเป็นลาว
มันเหลือกี่บาทวะ อะไรนะอะไรเป็นลาวนะ
บวกบวกดิ
ทำไมเรวนอมันออกของเออมันออกของนี้มันก็ได้นะพูดถึงแต่ว่ามันแปลกๆไงไม่รู้นะทุกทีผมไม่ได้ออก
พี่เอามัน
กู คือขนาดไหนมึงดูกู
ใคร ทุย
ถึกขนาดไหนมึงดูกู
แอคหนักกว่าไอ้
เอาเอาไว้
เลือดเต็มอะ
มึงอุกี้อุกี้ระวังโดนล้านเว้ยเลเจนแนมันเวลหกก็ได้
ไอ้แฮมโมแฮมเมอร์อะ หนักกว่ามันอะไปกูไม่เข้าอะ แม่กูเป็นคน
ไม่เปิดหรอก
ลาวกูได้ว่าลาวได้ว่ากูไปเกิดที่พุ่นแม่กูมานี่แม่กูเกิด
จะล้านได้ไงว่ากูเป็นตัวเปิด
ตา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 
ควยชิบหาย
เอาเลยไหมเรวนอเอาเลย
โคตร
ไปดิ
ไหมเดี๋ยวกูตันให้เอานี่
ยังไงกูดูขี้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยแอป
อุ้ย
เฮ้ยแต่กูเปิดไอ้ฮะ
พี่กูโหดนะ
อุ้ยเรวนอร์ต้องไม่ตายเว้ย
ตอนเรียบอีกแล้วครับท่าน
นี่แหละลูกพี่กูโหด รู้ไหม
เฮ้ยอีกรอบเดียว
เบี้ยงเบี้ยงมึง
อุ้ยเกือบตาย อันนะ
บ้าชิวเกินขอบเขต
คือตอนนี้นะคือต่างดาวเขาไม่รู้จะมีอะไรจะพูดกับเรานะครับคือเราก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนละกันสวัสดีครับเอาละขอตัวไปเล่นละ
วิ่งก็วิ่งเลย
ยังไม่มี
คือเหตุเกิดมันคือว่าผมไหนๆผมก็ถ่ายแล้วผมว่าผม
ไอ้เหี้ยไปหมดหมด
ทำใจก่อน
ถ่ายให้ผมจบเลยดีกว่านะไหนๆผมก็ถ่ายต่างดาวแล้วผมว่าไหนๆผมก็เออถ่ายตอนผมเล่นไปด้วยเลยดีกว่าจะได้มันๆหน่อยเออนั่นมาถึง regeneration กันเลยครับนะครับ ก็ต้อง สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aresenalgamertv นะแม่งกูก็ไม่คิดว่ากูจะถ่ายแบบจริงๆจังๆนะกูว่า
ไปทำไมไม่เอาล่างหรอ
น่าจะ ทักทายรายการตั้งแต่ ตอนเปิดคลิปนะผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่คิดว่าจะถ่ายยาวอะไรเงี้ยนะ
ล่างครับอะไรบอกเลยครับ
อ่าสรุปเรามาต่อดีกว่า ตอนนี้ไอ้เกมแม็กมันไปห้องอ่ะนะ
แอบกลัวตายไหม
นานนานนานมาแล้วมาแล้วนานนาน ไหนขอมึงเนี่ยใส่ซอสซอสซอส
โจมตี
แม็กหาเรา
มะเขือมะเขือเขียวไปก่อน
แม็กดาวเว้ย
บอลจะเอาแล้วตายกูไม่รอด
ซอสมะเขือเขียวนี่ที่จริงมันแรงแล้วนะผมถ้ามัน
เอามามามาวิ่ง
วิ่งแม่งเลย
เออกูลืม
เลยวิ่งเลย
up skill สาม
วิ่งแม่งเลย
นี่มันเจอมะเขือเขียวเออมะเขือเขียวมะเขือเขียว เฮ้ยนาน สวย
มามามา
ไม่ธรรมดาเนี่ยเลยวันน้องเนี่ย แต่ยิงกูนะเอ้ยป้อมยิงกูอ่ะ
โอ้ตอนเยอะ
เอา หูขี้ตายได้ไงหูหูขี้
ตอนเยอะตอนเยอะครับนั่น
โอ้ยเหี้ยวิ่งกลับเหนียวเลยไอ้เหี้ยขอให้ช่วยก่อน
อ่ะละป้อมป้อมบนตอนนี้ได้ โอ้โหบนยาวละป้อมบนตอนนี้ก็ได้แตกเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอ้ยมากันล่างดิว้ามาเลย
มันบอกให้กันล่างคือกูกำลังมาแล้วมันจะรีบอะไรขนาดนั้นว่าแม่งป้อมเลือดเหลือเป็นเป็นเป็นหลอดฮะเหลือแม่งมาเป็นหลอดวิทยาศาสตร์ได้เลยนะ
ฆ่าแม่งเลย วิ่งวิ่งไอ้กูวิ่งไหม
มาละมาละมาละเอาตัวไหน นี่นี่เบมอสนี่นี่
ดอก
ได้หน่อย
โอ้โหรู้สึกว่า
อยู่เฮ็ดหยังหน่อยเล่นนออยู่เฮ็ดหยัง
โอเคเอามัน
ได้
เออช่วยพี่ใหญ่หน่อย
ปุ้ง
โอ้ พี่ใหญ่ไม่รอด
แบบนี้เลย
นะ ไม่ตายโอ้โหอ่าน
เอาดิเออสวย
ไอสัตว์
ไม่ต้องห่วงกู
อ่าน
หนีเร็วอ่ะโอ้ย
มาเป็นทีมแต่มันก็เร็วเนาะ
<laughs> จะตายหายอีกแล้วเนี่ยไล่ไล่คิวเขานั่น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  กูต้องไม่ตายนะเว้ย <laughs> กูต้องไม่ตายเด็ดขาดเลยเออไม่ตายหรอกน่าน่ากลัวนะไม่ตายหรอกนะ ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะอ่ะ นะ ไม่มีทันเดอร์ผมไม่กลับครับ <laughs>
วาโลไม่รอด
ไม่รู้จะช่วยยังไงวะนายขอโทษที
มาล่างมาป้อมล่างมาป้อมล่าง
นะตอนนี้รู้สึกเหมือนเหมือนต่าง
มีต้นไม้ได้ต้นไม้ดิ
ต่างต่างดาวเขาเริ่มจะ
มันก็กินอยู่ไม่เห็นไง
เขาเริ่มจะไอ้นี่แล้วนะครับอ้าวเฮ้ยต่างดาวดีกลายเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับต่างดาว
เอาไหมวิ่งวิ่งวิ่งแล้วจะวิ่งแล้ว
เอาเอา
ฆ่าแม่งเลยไปมอด
บวกเลยไปเลยบวกไปเลย
โอ้เยอะ
โหเปลืองมาก รอเรวานอ
สี่
รอ
ก็ได้มั้ง
สี่สาม
รอเร็วนอนรอเร็วนอน
นี่นี่นี่
รอเลยนอน
อ้าวตอนนี้เดี๋ยวตกลงต่างด้าวก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กครับแน่ครับเนี่ยตกลงจะยังไงกันแน่เนี่ย
รถพุ่งหลัง รถพุ่ง
ดูวอร์เดนวาดดิวาดโคตรฉลาดเลยอ่ะมันแม่งงงวาดตรงนี้มึงลืมอะไรไปหรือเปล่าวะเดน ก็จะกดดูตัวแล้วนะเอาของอะไรไม่ทันดูเลยทีเดียวเชียว น่าน่าเฮ้ยไม่บอกเพื่อนเลยนะเฮ้ยเฮ้ย ตามไปเลยผมมาแล้ว โอ้ปะทะกันแบบว่ามันมากตอนนี้ ใน Lightning Speed อ่า Master Arm ได้คิวก็คือกูนี่แหละครับโอ้โห
ป้อม
ป้อม
โคตร
มา
ตีป้อม
ดีใจเลยได้
ป้อมมาได้
เลย
คิวน่านน่านน่านเฮ้ยเฮ้ยแดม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 
คิว เอาอีกไหมเอ้ย
ไอ้ดำเลย
มันมึงไม่คิดจะกลับเลยเหรอแดมครับ
เพิ่มความสติกูดิไอ้ เดี๋ยวดิ
มีทางปิดทางนะครับสลายม็อบ เรวานอเอ้ยอย่าอย่าอยู่เลยเรวานอ เดี๋ยวกูไล่มันกลับไปเองนะนะนะโอ้โหโดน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 ตาย ฮ่าฮ่าไม่มีใครช่วย
ไปดิเลยตัง
ว่าชีวิตเราก็ต้องมีใจกันบ้าง ไม่เห็นจะมีอะไรผิดเลย ก็ต้องมีตายมีเจ็บกันบ้างอุปสรรคกีดขวางมึงวิ่งงี้เลยเหรอนะไม่กลัวอะไรต่างดาวน้อย ต่างดาวรู้สึกเขาจะกลับมาเป็นคนไทยนะครับต่างดาว เมื่อกี้ยังต่างดาวอยู่เลย
วางมาล่างดิ
โอ้ยนายกูรวยแล้วเว้ย คือที่การเล่นของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ อาจจะกากหน่อยดีหน่อยอะไรยังไงบ้างมีหมดนะครับ ก็ใครไม่พอใจเนี่ยก็ถือแล้วว่าดูเอามันนะครับ คือคลิปผมเนี่ยดูเอาสนุกสนุกนะ ไม่ได้ดูแบบเล่นเครียดๆนะ เอาดูเอามัน
เดี๋ยว ย้ายมาใบให้เลยอ่ะ
ต้องมังกรบุก
ตัวไหวอะไรก็ว่า
ตกลงมันจะมึงจะต่างด้าวหรือมึงจะอะไรวะ
ไม่สู้ได้
โอ้ยโอ้ยแหลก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 
แกนซา
เลย
มา เลวานอมาแล้วก็กล้านะตัวตันไอคิวแถมไปคิวแรงต่างหากเฮ้ยเฮ้ยเลวานอมันมึงรวยจังเลยวะ เบอร์เซิร์กอะไรก็ไม่ออกอะเหรอ โอ้โหมึงรวยมากเลวานอดูกูดูกู
ตายแล้วตายไหมแกมเปีย อู้ถ้ามึงตาย
มึงต้องไม่ตายนะคุณต้องไม่ตาย
มึงดันป้อมล่างอันนี้ไปดันป้อมล่างครับ
ดูแล้วมันจะรีบอะไรขนาดนี้วะ
ป้อมล่างนี่เดี๋ยวกูไปช่วยเองมึงไปพวกมึงไปนี่เดี๋ยวกูไปช่วยก๊อฟเอง
รู้แล้วละรู้ละเอ้ยอย่าเร่งอย่าเร่งผมไปครับตอนนี้ กำลังไป โอ้เสียเลือดไปเยอะเลยว่ะ กดแม่งเลยนะกูกูขี้เกียจรออะไรช้าๆนะ อ่านเป็นไงครับชะตากรรมของก๊อป หรือที่เขาชื่อแดมเพียเนี่ยคือผมก็ไม่รู้จักเขานะเห็นแต่เห็นเขาบอกว่าก๊อปก๊อปอะไรเนี่ยผมก็กูตามๆเขานะ
ให้กูอัพนกให้ไหม อัพแล้วนี่มา ตามดีกว่า
โอ้ย รู้สึกฝั่งนู้นเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะรู้สึกเล่น อ่าน
โอ้แม่เจ้า
นั่นกูกดผิดกูจะกดตีโอ้ยไปกดเดินไปข้างหน้าอีกเย็ด เย็ดหมง <laughs> โอ้อยากอิมโมโทอย่างไรแต่ว่าคงจะไม่ได้หรอกฮะ ฝั่งนู้นก็ไม่กากเกินไปหรอก ไป สนใจไหม เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมานาแค่นั้นนะแดม รอของรีเสร็จแล้วค่อยกดเอามานาดีกว่า นะตอนนี้ก็ต้องรอแดมมีมานากับตอนนี้ก็ฟาร์มอึดเหลือเกินมึงเลเจนแนไอต่างดาวนะต่างดาว ดาวอึดมากนั่นต่างดาว ต่างดาวอย่าห้าวต่างดาว
Sounds like a plan.
นั่น มึงกันทางไม่กูกลับบ้านกูเหรอ
ฆ่ามัน
อ่ามึงจะเอาไม่บอกกันเลย เฮ้ย เมื่อกี้วอร์เดนใส่ skill ไม่เหรอทำไมเมื่อกี้มันไม่ขึ้นหนึ่งวะ ไอ้ power supply ไอ้ power supply นี่ก็คือของที่เอาไว้แต่งคอมนะที่มันทำให้แบบว่าตัวจ่ายไฟคนละอย่าง ตาย เอาต่อดิวะ เออ นั่น นั่น เนี่ยแหละจะตายเองแล้ว นั่นนั่นคลิปคลิปคลิปตาย
เฮ้ยเราก่อน
มันกลับไม่ได้วะผมปิดทาง โอ้โห คลิปคลิปไอ้เห็นคลิปรถถังมันมันก็ยืนบังมือนั่นแหละ โอ้ย ต่างดาวก็เริ่มจะใช้วิชาโหดแล้วนะครับต่างดาว ต่างดาวจะรอดไหมครับ
เดี๋ยวกูด้วย
เฮ้ย ช่วยต่างดาวก่อนเร็ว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 เออนั่นแดมโดนโดนลัดโคตร
ใจใจมาก
โคตรอนาถโดนลัดเงี้ย อ่ะคือเมื่อกี้จะจะหนีก็อยากจะหนีนะแต่ว่ามันหนีไม่ได้จริงๆนะคือว่ามัน เออแบบว่า คือมันติดอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ ออกนิดอ้าว เฮ้ย ออกแค่นี้เลยนะ เฮ้ย ใจเย็นดิ อุ้ย จบแล้วละ เออ จบคลิปไปตรงนี้แล้วกัน โอ้โหเอาค้าง ค้างเกิดการค้างเกิดขึ้นสักนิดหน่อย โห ได้ตังเออโห ได้เยอะเว้ย